สวัสดีค่ะวันนี้พี่พรมาชวนเพื่อนทำดอกโป๊ยเซียนแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะตกแต่งนะคะ แบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นนะคะ เราใช้ริบบิ้นนะคะ4เส้นค่ะยาวอยู่ที่40เซนติเมตรเป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ10เซนติเมตรนะคะ กดให้เป็นรอย เรามาขึ้นฐาน4ค่ะ เส้นที่1ออกมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ พอเราได้ฐาน4แล้วใส่เหรียญตามความต้องการนะคะ แล้วก็พับเก็บเหรียญค่ะ ตามความถนัดเลยนะคะ เราเอาเส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ สอดเก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับด้านค่ะ ทำเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ตัวที่2ค่ะจับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะหันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอด ตัวที่3ค่ะหันปลายริบบิ้นทางด้านขวา หันริบบิ้นทางด้านขวาหันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะจะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะหันปลายริบบิ้นหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอด เสร็จแล้วเราจะทำเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ หมุนไปทางด้านขวาค่ะหันเข้ามาตัวเอง หมุนขึ้นข้างบนลักษณะนี้นะคะทำอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเราครบ2รอบแล้วหันริบบิ้นไปทางด้านขวา แล้วก็หันไปทางด้านหลังหันริบบิ้นไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ เราจะสอดใส่ตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นไหมค่ะแล้วก็หันแล้วก็สอด แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้นะคะ น้องจะมาเป็นกลีบลักษณะนี้ค่ะ นี้ทำเส้นต่อไปค่ะจะริบบิ้นค่ะหมุนเข้ามาหาตัวเอง เราทำการหมุนแบบนี้2รอบนะคะ พอเราได้แล้วก็หันริบบิ้นไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาจัดกลีบอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวที่3ค่ะ หมุน2รอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะริบบิ้นไปทางด้านหลังสอด ตัวสุดท้ายค่ะ หนึ่งรอบ สองรอบจะบิ้นบีบไปทางด้านหลังแล้วก็สอด พอเราได้ลักษณะนี้แล้วเรามา ทำกลีบเราค่ะเช็คกลีบเราอีกครั้งหนึ่ง มาตกแต่งกลีบค่ะอีกครั้งหนึ่ง เราได้กลีบลักษณะนี้แล้วทีนี้จะทำตัวข้างบนค่ะจะริบบิ้นค่ะบิดไปทางด้านขวาอ้อมสามเหลี่ยม นะคะหันริบบิ้นไปทางด้านหลังหันไปหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะจะริบบิ้นค่ะ อ้อมสามเหลี่ยมหันไปข้างหลังแล้วก็สอด บิดริบบิ้นค่ะแล้วก็อ้อมสามเหลี่ยมหันวิ่งไปทางด้านหลังแล้วก็สอดค่ะ จับริบบิ้นค่ะบิดค่ะอ้อม บิดไปทางด้านหลังค่ะแล้วก็สอดใต้กลีบตรงนี้นะคะ ก็มาจัดกลีบนะคะ พอเราได้ลักษณะนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งนะคะ ใส่ปืนกาวค่ะ ตัวตกแต่งเรามีตัวไหนเราก็ใส่ตัวนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกโป๊ยเซียนนะคะถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ